สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของปัญหานักเทรดมือใหม่ครับ เรื่องใหญ่สุดที่พวกเขาเจอกันคือ Position Sizing นะฮะ ได้ไอเดียมาจาก Twitter คุณปีเตอร์แบรนด์นะครับหนึ่งใน Market Wizard นะครับ Unknown Market Wizard นะครับหนังสือเล่มใหม่ล่าสุด ของแจ็คดีเชเวเกอร์นะฮะเขาบอกว่า นี่เป็นความจริงที่ หลายคนยอมรับไม่ได้ครับ แนวโน้ม คือว่าแนวโน้ม ในการเทรด ของ มือใหม่เนี่ยนะมือใหม่นักเทรดมือใหม่เนี่ย มักจะมีแนวโน้มที่จะ ใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อครับ คือใช้ bigger position size เนี่ยใช้เงิน ทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อเทรด โดยหวังว่า จะได้กำไรก้อนโตครับ ซึ่ง ไอ้ความเชื่อแบบนี้ เป็นสิ่งที่ผิดครับนะคือว่า มือใหม่มักจะเชื่อว่า ถ้าอยากรวยเร็วๆเนี่ยต้อง all in นะ ต้องทุ่มเงินซื้อหุ้นตัวเดียวด้วยจำนวนเงินก้อนใหญ่หรือบางคนเนี่ย ถึงขั้นใช้ margin เลยทีเดียวครับนะใช้ margin โดยที่ ไม่รู้ว่ามันมันมี อ่าเรียกว่าความเสี่ยงเลย ไม่คิดว่ามันจะเสี่ยงครับเพราะว่า มือใหม่เนี่ยมักจะค่อนข้าง ที่จะ มองโลกในแง่ดีครับเราถูกดึงดูดเข้ามาเทรดด้วยการมองโลกในแง่ดีมาก เหมือนเราแรกรักอะครับแรกรักนี่โอ้โหเราจะแบบมองทุกอย่างมันสวยงามอะ ฝั่งของที่เราชอบเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหประเสริฐเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเลยนะนี่เป็นเรื่องจริงนะดังนั้นเนี่ย ความเชื่อนี้มันก็เหมือนกับการเทรดครับเราเข้ามาด้วยความเชื่อว่าการเทรดมันง่าย เมื่อมันง่ายเนี่ยทำไมเราต้องระวังด้วยใช่ไหม จัดไปเลยครับ อัดไปเลยอัด margin ไปเลยหรือไม่ก็ทุ่มเงินก้อนใหญ่ซื้อหุ้นตัวเดียวไปเลยครับ all in ไปเลยครับ วิธีเชื่อเนี้ยความเชื่อเนี้ยผิดครับคุณปีเตอร์บอกนะเพราะว่า ถ้าคุณ ใช้เงิน หรือว่าทุ่มเงินก้อนใหญ่ในการเทรดเนี่ย มันจะทำให้คุณ เจ๊งได้อย่างไม่ยากเลยครับโคตรง่ายนะครับนะยิ่งเงินทุ่มเงินก้อนใหญ่เทรดเท่าไหร่เนี่ยโอกาสเจ๊งและหมดตัวไวมากตามเท่านั้นฮะ จากประสบการณ์ของคุณปีเตอร์แบรนด์บอกว่า จริงๆอะนะ ถ้าคุณอยากจะรวยเร็วรวยไวนะโดยที่ สถานะคุณไม่คลอนแคลนคือรวยเร็วอย่างมั่นคงพูดง่ายๆว่าถ้าคุณอยากรวยเร็วรวยอย่างมั่นคงเนี่ย ให้ใช้ position size หรือจำนวนเงินก้อน ที่เล็กลง ยิ่งเงินก้อนเล็กลงครับ พลัง ความสามารถหรือว่าคุณจะยิ่ง อยู่รอดในตลาดได้นานขึ้นแน่นอนนะ เมื่อคุณอยู่รอดในตลาดได้นานขึ้น กำไรคุณจะมากขึ้นตามครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าดีมากเลย มันมันมันเป็นเอ่อ มันเป็นผมเรียกว่ามันเป็น เอ่อ wisdom นะเป็น wisdom เป็นเหมือนกับปรัชญา การเทรดที่เกิดจากนักเทรดที่อยู่รอดระยะยาวนะคือ คุณปีเตอร์แบรนด์เนี่ย เข้ามาเทรดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะฮะ ผมยังไม่เกิดนะปีนะ <laughs> คือโอ้โหสี่สิบกว่าปีครับเกือบเกือบห้าสิบปีป่ะเนี่ยใช่ไหม ยาวนานมากครับนะฮะ คนที่สามารถอยู่รอดและรวยได้แบบเนี้ย เทรดมาสี่สิบห้า สี่สิบหกป่ะ วะปีนี้สองพันเท่าไหร่ สองพันยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดก็ประมาณ สี่สิบหกปีครับนะสี่สิบหกปี อยู่รอดได้ขนาดนี้แสดงว่า เขาไม่ได้ เข้ามาในแบบที่ฉับฉวยครับ เขามองเกมยาวซึ่งผมผมมั่นใจนะว่าจริงๆอ่ะ มีมี Market Wizard หลายคนนะที่ แม้ว่าเขาจะอยู่รอดระยะยาวได้นะแต่ว่าในเบื้องในเบื้องแรกช่วงแรกเขานั้นมักจะมีปัญหา คือหมดตัวครับ หมดตัวไปหลายครั้งอย่างพี่มาร์คมินวินี่ อย่างมาร์ตี้ชวาร์ตอย่างหลายคนนะ จิมโรเจอร์คุณลองอ่านดูหนังสือ Market Wizard นะครับจะมีแบบเนี้ยคือว่า มือใหม่ นี่เป็นความเชื่อผิดๆหรือเป็น ชุดความคิด หรือกระบวนการคิดของมือใหม่แทบทุกคนเข้ามาคือ เขามักจะไม่ใส่ใจเรื่องของ position sizing เหตุผลผมเข้าใจนะเพราะผมเคยเป็นเหมือนกันช่วงแรกผมก็ ผมก็ซื้อหุ้นในแบบจัดหนักนะผมมีเงิน มาล้านหนึ่งล้านบาทนะผมจัดตัวหนึ่งสามแสนเนี่ย <laughs> ตัวเดียวสามแสน ตัวเดียวห้าแสนก็มีครับคือผมคิดว่ามันง่ายไงในตอนนั้น <coughs> ผลก็คือว่า ผมไม่เคยโกหกคุณนะ พอร์ตผมหายไปเกินครึ่งครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนะพอร์ตหายไปด้วยความที่ผมใช้หลักการนี่แหละผมไม่สนใจ position sizing ครับ ดีหน่อยที่ว่าไม่หมดตัวแล้วก็ดีหน่อยที่ผม ยังมีอาชีพนอกเหนือจากการเทรดคือหาเงินใหม่เข้ามาได้บ้างนะครับทำให้พอมีเงินหล่อเลี้ยงในการเทรดแล้วก็ เริ่มต้นที่จะพอทำกำไรได้บ้างนะฮะในจากในจากการเทรดหลายๆตลาดนะฮะ ด้วยเหตุนี้ครับผมจึงเห็นด้วยนะแล้วก็อยากจะ บอก กับมือใหม่แต่ว่าถึงกระนั้นก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะถ้าคุณจะไม่เชื่อนะเพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ของคุณครับ เป็นสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณแหละว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้เพราะว่า ไม่มีใครบอกอืมเหมือนกับคุณเคยฟังเพลงของนูโวไหมเพลงที่ว่าเพื่อนกับพ่อ เพื่อนบอกว่าเอ้ยอย่าช้านะอย่ารักใครอ่ะ ถ้าช้าระวังหมาคาบไปแดกนะเว้ยเออมาเนี่ยนะเพลงนะแต่พ่อว่าใจเย็นนะลูกใจเย็นใจเย็น ช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะ เพื่อนได้เชื่อใครครับเราเชื่อใครเชื่อเพื่อนเนี่ยฮะเพื่อนเพราะเพื่อน กำลังอยู่ในวัยในฮอร์โมนเดียวกันไง เขายังไม่ผ่านโลกเขาแค่รู้ว่า อยากได้อะไรต้องได้ เห็นไหมครับนี่เป็นความเชื่อมนุษย์นะ นักเทรดเนี่ยก็ก็เป็นเหมือนกับช่วงชีวิตเหมือนกันนะช่วงแรกเราก็เหมือนวัยรุ่นนะครับเรากำลังตื่นเต้นฮอร์โมนกำลังเยอะ แต่พอเวลาเราผ่านตลาดผ่านเกมมากขึ้นนานขึ้น คุณจะมองทุกอย่างย้อนกลับมาแล้วคุณคิดว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ย รีบไม่ดีครับ ยิ่ง ยิ่งหาทางลัดนะคุณยิ่งเจอทางหลงนะผมบอกเลย ยิ่งหาทางลัดระยะทางยิ่งยาว ดังนั้นเนี่ยนะ ถ้าใครก็ตามคือมือใหม่เนี่ยมันก็มีคนสองกลุ่มแหละที่ว่าเออ ใส่ใจเรื่องนี้กับอีกคนหนึ่งที่ไม่ใส่ใจนะ ไม่ใส่ใจไม่เป็นไรนะครับเรียนรู้ไป จริงๆผมว่าคนที่คนที่ไม่ใส่ใจคนที่ประมาณว่าห้าวๆเนี่ย ตอนแรกไม่ฟังหรอกห้าวๆคือทำตามใจตัวเองไป ถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้าถ้าคุณโดนนะแล้วคุณสำนึกได้เฮ้ย คนนั้นคือบอกเรางี้ว่ะเนี่ยคนแบบเนี้ยผมว่าจะกลับมาได้ไว เพราะว่าคุณเจอนะ <laughs> คือคุณหลงผิดทางแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าทางนี้ไม่ควรไป คุณจะกลับมาได้ง่ายนะอันนี้นี่นี่ผมผมพูดนะผมพูดตามตัวเองนะคือว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่แบบ เชื่อฟังใครอ่ะคือรุ่นพี่ผมบอกตลอดแล้วว่านี่คุณต้องแบ่งเงินทุนซื้อนะคุณต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะคุณต้องคำนวณโอ้โหมากมายครับผมไม่เคยเชื่อครับ ผมเข้ามาด้วยการเข้าเล่นหุ้นปั่นเลย <laughs> แล้วก็พังนะฮะ ในที่สุดครับ เราเจอของจริงไง จึงตระหนักรู้ว่าโอ้ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนี่เองนะ <laughs> คือ โอ้ แท้จริงแล้วเรื่องของ position sizing เนี่ย สำคัญและสำคัญคือเรารู้ว่าโอ้ ฉันไม่ใช่นักล่าว่ะ แท้จริงแล้วฉันไม่ใช่นักล่าฉันเป็นแค่เหยื่อเองไม่ใช่เหยื่อเองนี่ฮะเล่มนี้ เป็นการระบายหรือเป็นการบอก สื่อสารเอาไว้ว่า จุดต่ำสุดของผมคืออะไรครับการที่ผมขาดทุนหนักแล้วก็ภาวนาตัวเองว่าต่อไป ฉันจะไม่เล่นแบบเสี่ยงต่อไปแล้วฉันจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเป็น นักเทรดฮีโร่ให้ได้ครับนะฮะนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ งานที่ผมเขียนมาเป็นการสะท้อน เหมือนกับบันทึกการเดินทางผมมากกว่าบันทึกการเดินทางและสะท้อนมุมมองและความต้องการของผมแล้วก็ ถ่ายทอดออกมาให้ท่านได้อ่านกันนะครับซึ่ง ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเขียนนั้นเป็นสิ่งที่ คุณ จะไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเพราะว่า ขายกันเองครับ <laughs> ขายที่เพจเซียวบุ๊กที่เดียวนะ ดังนั้นครับนักเทรดมือใหม่นะ ถ้าอยากให้คุณใส่ใจสักเรื่องหนึ่ง เริ่มต้นที่ position sizing ครับข้อข้อดีนะ ถ้าคุณ position sizing เป็นอ่ะ คุณจะรอด คุณอยู่รอดได้ระยะยาวก่อน เพราะว่าในช่วงแรกอ่ะ คุณไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ทันทีหรอก เพราะว่าคุณยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่เป็นความจริงนะ เหมือนกับไม่ง่ายเหมือนคุณปั่นจักรยานครับ ถ้าคุณขึ้นคร่อมครั้งแรกแล้วคุณปั่นได้เลยเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะ โอเคละบางคนอาจจะเอ้ยทรงตัวได้ไวแต่สักพักอ่ะ คุณจะต้องล้มไปข้างหน้า ปั่นเคลื่อนไปสักพักคุณคุณจะต้องล้มอ่ะเพราะว่าคุณยังไม่ชินกับสิ่งที่กับสิ่งใหม่ที่คุณกำลังกำลังขึ้นมากำลังคุณกำลังเข้าควบคุมมันอยู่ตลาดหุ้นเช่นกัน ตลาดหุ้นก็เหมือนกับจักรยานนะครับ มันมีความเร็ว และมันมีความเสี่ยง ไม่มีใครหรอกที่เข้ามาแล้วแบบโอ้ขึ้นปึ๊ดแล้วไปเลยไปได้เลยครับ ไม่มีทาง ถ้าคุณขึ้นคล่อมได้ทรงตัวได้แน่นอนว่ามันอาจจะเป็น beginner's luck ก็ได้ ให้เวลากันมันครับ ช่วงแรกนะ ช่วงแรกนะที่ของมือใหม่คืออย่าเพิ่งหมดตัวครับ ถ้าคุณไม่หมดตัวได้คุณต้อง position sizing เป็น และแบ่งเงินช่วงแรกในการเรียนรู้ในการยำเปการพ่ายแพ้การเจออะไรก็ตามที่มันหนักๆให้คุณเจ็บปวดมากสุดนะจนคุณรู้อะไรเป็นอะไรแล้วคุณทรงตัวบนจักรยานได้แล้ว จักรยานที่เรียกว่าตลาดหุ้นนั่นแหละจากนั้นอ่ะ ค่อยเอาเงินอีกก้อนหนึ่งมาใส่ เมื่อนั้นคุณจะไปได้ไวและเร็วกว่าผมครับเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ